หลวง
คนหลวงนะ คือแบบ
เฮ้ยเมื่อวานไอ้นั่นมันอยู่ทีมกับเราอะใช่ไหมพี่ไอ้ที่มันกากๆอะ
ใช่
ที่มันอยู่แคนเตาอะ โบซิโต้อะ จำมันได้ไหมโบซิโต้อะ
ว้า
โบซิโต้มันเจอเราเมื่อคืนใช่ไหม มันจำได้เลย เล่นโนมอนนี่แหละ
โอ้ตัวซับนะข้างล่างเขาเล่นตัวซับอย่างไอ้นี้เขาแบบ
ผมว่าถ้าเข้าแคนดังแล้วไม่ปั๊ม MR นี่จะ work กว่านะ กลับเข้าแคนดังแล้วปั๊มให้
ทำไมครับ
ป่านะ
มันไม่ work มันจะเป็นภาระของคนอื่น
เขาว่าป่านะคุณแม่ ยังไงเขาบอกว่าป่าให้เขาไป ทีมงานเราไม่เอา5 วินะไม่เอานะคุณแม่ทีมงานเราไม่เอา5 วินะ5 วิไม่เอานะทีมงานคุณแม่อย่า5 วินะคุณแม่
ป่านะ
ไม่เอา5 วินะไม่เอานะ
แม็กแม็ก
อะไรดีวะเดี๋ยวผมคิดก่อน ล็อก ไอ้ด็อกเตอร์นี่
เดี๋ยวโซโล่ให้มา
ไอ้ด็อกเตอร์นี่อยู่ป่าแล้วด็อกเตอร์
อยู่ป่าแล้วด็อกเตอร์ อ๋อผมถ้าโซโล่ผมไปกลางนะงั้น
เออไปกลาง
มึงไม่ได้ยินกูเหรอ
ผมกลางนะงั้น กลางอะไรดีวะโอ้หาตัวกลางไม่ได้วะ
กูเหรอ
ผมกลางนะงั้น กลางอะไรดีวะ
ต้อง BKB นะ
โอ้หาตัวกลางไม่ได้วะ
เกมนี้
ต้อง BKB
ต้อง BKB ด่วนเลยนะ
เล่นสาย BKB นะคุณอยู่
ต้อง BKB แล้วเกมนี้
ก็ได้ทำอะไรเราไม่ได้
เจอสถานการณ์อย่างนี้
ผมว่า นะ งั้นแหละ นี่แหละง่ายๆ
เลือกอะไรมาเนี่ย
โอ้ยากเลยฮีโร่แบบนี้เล่นยากมากนะ
โอ้ยากเลยฮีโร่แบบนี้เล่นยากมาก
ผมว่า
ลีมี
เมื่อกี้เห็นด็อกเตอร์บอกป่าไงแต่ไม่ได้ดูว่าใครพูดเนี่ย
มึงอะไม่เลือก
ว่ามันไม่ขึ้นรูปใหม่ เลือกไม่ได้ random ดูกด Z ดู
มึงเลือกฮีโร่อย่างนี้ก็เหมือน random เลยโอ้โห
มึงเล่นไปเหอะเล่นปะ
ได้อยู่ได้อยู่แบกเอาด็อกเตอร์แบกเราหน่อยนะ
โหวตลีดิ
<coughs> มึงต้องหัดแบกมั่งเผื่อไปเจอแบบ โหดๆมึงจะได้โหดๆไง
ใช่ ไม่ใช่ว่าจะเจอแต่ทีมสบายนะด็อกเตอร์เกมนี้กูให้มึงแบกเต็มที่เลยแหละกูบอกให้ <laughs> โอ้คำนี้แย่นะ เอามาโอ้เลือดเยอะนี่นะ โอ้ทำไมผมออกของอย่างงี้วะโอ้ ของผมก็ มูนอต
โบนานี่ตันให้ผม
น่าจะเจอนินจา
อย่าบอกนะมา
กูฟาร์มช้าแน่เลยเหี้ยไม่มีคนตัดไม้ให้กู
ไอ้สับ
ระวัง
เจอหลอดว่ะงานหยาบแล้ว
เฮ้ยตายนะมึง3-1เลยนะ
ระวัง
อะไรมึงจะนักหนาวะ
อยู่ไปอยู่ไปเดี๋ยวกูสแต็กคลิปให้เพื่อน
นี่ ไอ โมนาดเดี๋ยวแตกให้หน่อยนะตรงเนี้ย
โอเคเออ
กูตีฟรีกูก็ตีเอาเรื่อยๆตีฟรีกูตีเอาจนเมื่อยอ่ะตีฟรีอ่ะ กูตีฟรีกูก็ตีได้เรื่อยๆ
ระวัง
มันจะเอาได้รูนอะได้รูนอะไรไม่รู้
อยู่ยากสัตว์ มันมีป่ามาไล่ด้วยเว้ยบนให้สบายนะ
ไอ้สัตว์หลอดแม่งเอากูแล้ว จะลองของแล้วหลอดจะลองของแล้วผมว่า ได้เลยหลอดมึง skill กูได้เลยไอ้หลอด ได้เลยอย่างนั้นแหละกูชอบ
เวลช้าดิไปเวลแครี่อะ
อย่างนั้นแหละกูชอบหลอดสุดยอดเลย นั่นแหละกูชอบ สุดยอดเลย
โทษทียังไม่มีเวล
<coughs>
มันวิ่งไล่หาตัดรูนแล้ว เขาคือใคร คือรอโซน
หายไปหายระวังด้วย
Do a barrel roll. <laughs> I like that. One step forward, three hands down.
เบหายยาวเลย
เมเฮน่าจะมากลางนะ เมเฮมากลางปะวะ เมเฮมาจากล่าง จากบนหรือจากล่างวะ
จากบนครับเบหายจากบนเนี่ยเจอละเจอละ
ซ้ำหายซ้ำหาย
โดนออก
ตรงเนี้ยเบอยู่เนี้ย
เอาป่ะมาดิ
เอาได้เอาได้เหรอเอาได้เอาได้
ไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่ถ้ามันอยู่ตรงนี้เอาได้อยู่
มันไปแล้ว
เอาดิจัดเลยวัดวัดวัด
เอาแค่ไหนเนาะ
โทษโทษโทษทีโทษที
ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจ
เล่นเล่นยังไม่ได้
ไม่ผมผิดเองแหละผมไปกดสแมักดาว
ตรงนี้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 ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งระวัง
อะไร กูจะคิวกูเฉย ครับผม
ไม่ไหววะ
ไม่อันติเฉยเลย
I drop you like I drop the bay.
ไม่น่าได้นะเว้ย มันเวล7เลย
ได้ขวนมาก
เดี๋ยวล่างผมประมาณ7เดี๋ยวผมไปแก๊ง7 8
ใครมาวะ
เอาอันนี้ไปละหมอยลาบละ
เพื่อนมานาไม่มีเลยนะ
And I see รุ่น double ข้างบน
กูโดนแล้ว เอาวะได้ carry วะ คุ้มว่ะ <coughs>
ระวัง
แม็กไหวไหมนั่น
ไว้ดิพี่
โอ้โหไม่รอดละ
ทันวะช่วยไม่ทัน
เราไม่ยอมตายฟรีอยู่แล้ว ตายแรกๆใช้เงินน้อยนะ300เอง ไอ้นี่ของมาเลยหลอดเนี่ยเอ้ย
เอานะลองเอาไหมเอ้ยไม่ต้องนะเดี๋ยวหวาน
คิวเอาคิวเอา
ระวัง
ตรงนี้มันหวานนะหวานหวานต้ม เอาได้ปะ
ระวัง
ตรงกลางได้อยู่มา
ตีเลยตีเลย ตัวกูลงมารับหน่อยมารับหน่อยกลางกลางกลาง รับผมได้
วิ่งมาวิ่งมาได้ไหมวิ่งขึ้นมา
หลอดหลอดเอาเลยเลยผมหลอด
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
นี่แม็ก แม็กแม็กสวน
ได้พี่
ปั๊บตีดิ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
เฮ้ยไม่ โอ้โหแม่ง
ฮีโร่กำลังไป
เจ็บเลยพี่
เอาได้หมดแล้วน่ะ
โอ้
โอ้ยของข้า คนหมื่น โอ้โหเขาทำอย่างนี้เหรอ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
วะ
ข้าล้างโคตร
กูตายรัวๆเลยนะจ๊ะ
<coughs> คุ้มว่ะ
อู้ยุรอดไหมล่ะ
โจมตี
หลอดอยู่ทำไมโดนสตันหลอดอยู่ skill ไม่แรงหรอก
skill มันเบามากนะแต่ก่อนนี่ทำไมโคตรแหลก
แต่ก่อนแรงเดี๋ยวนี้ปรับลงเบา
แบบ เบานะไม่ถึง
แต่ก่อน ulti ทีเดียวตายใช่ไหม
ผมว่าไม่ถึงร้อยนะ
แต่ก่อนเนี่ยกด ulti ทีเดียวนะล้มเลยไม่ต้องสืบ
กลางเอาได้แล้วเนี่ยรอผมก่อน
ผมไปเล่นมาแล้ว
รุนแรงใช่ไหมคุณแม็ก
โอ้
โอ้โดนว่ะ
skill
มาแล้วผมพาบวงนะพี่เบส
อยู่ skill หนึ่งมาโดน
บอกอยากแทนนะผม
เอาเลยมันรู้
เอาเลือดเอาเลือดไปเอาเลือดไป มานี่มารับนี่มารับนี่
โอ้ไปไปครับ
แม็กโดนว่ะ
โดนมันล้อมไปหมดแล้ว
มานี่มารับเพื่อนเพื่อน
ไอสัตว์นี่ก็เล็งแต่กูโอ้โหแม่ง จะขึ้นไปช่วยแม่งลงมาดักเลย ลอด
อยู่เลย
โอ้แบบบาง
โอ้ไม่ใช่บางครับ damage ผมแรงนะคุณแม็ก
ไอ้เพื่อนเพื่อน
ตามอยู่
damage ผมแรงนะคุณแม็กไม่ใช่บางครับ โอ้เบเเนี่ย เสียงตายแล้วมีคนเชียร์แล้วคุณแม็ก
ป้อมล่างเลยมา
ทำไมเขาต้องเฮเลยคุณแม็ก
โอ้ต้องมีเฮกันหน่อยนะคุณยู
ตอนตายครับ ตอนตายไม่ก็เฮกันเลยนะ
ทีมงานเราบอกว่า เริ่มใหม่ดีกว่า
โอ้โหทีมงานละ
โอ้ทีมงาน
เฮนะคุณแม็กเมื่อกี้
เขาดูที่ฮีโร่นะเขาไม่ได้ดูคนเล่นนะ
ใช่ครับดูที่คนเล่นเขาดูที่ฮีโร่หรือเปล่าผมว่า
ใช่ไม่ดูว่าใครเล่นเลย
เขาว่าโอ้คอนดีกว่าเขาว่าเจอฮีโร่อีก
โอ้ตัดกำลังมากครับ
เขาว่าคอนเลยไหมเขาบอกว่าคอนเลยไหม เจออย่างนี้เขาบอก
ป้อมล่างครับโอ้เราทำอย่างนี้ได้ไงคุณยุไม่ใช่นะผมอะ
คุณแม็กไม่ใช่อันนี้นะอาบาดอนหรือแอคนะคุณแม็ก
โอ้คุณยุ
เฮ้ย
โอ้
ทำอย่างนั้นได้ไงคุณยุ
อย่างนี้
นี่รอร้านนะเห็นนะคุณแม็กน่าจะเห็นนะผมเมื่อกี้
เห็นอยู่ผมเห็นเลยเมื่อกี้
อ๋อ
เปี้ยงเข้าไปดอกหนึ่งคือเต่า
คือต่อต้องชาร์จนะ
ผมไม่ช้านะนี่ผมปล่อยรัวๆ
โอ้
โอ้ใครเข้ามาดูไอดีครับไอดีเขาชื่อดีมีเลขนะตัวเลข <laughs> ต้องมีตัวเลขนะ
มีตัวเลขไปก่อนนะ
โอ้โหโดน
โอ้โดนคิ้วขาคุณแม็กดีด็อกนะคุณแม็กเห็นไหมครับดีด็อก
โอ้โห
ดีกว่าให้ทีมตรงข้ามฆ่านะ
ไอ้สามสาม
ดีกว่า
ใช่ไหม
โอ้ผมว่ามันก็ดีกว่าเยอะนะ
ใช่ครับ ตายคลิปป่าดีกว่าไปตายฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะ
ใช่
<laughs>
คุณแม็กพูดถูกนะมันดีกว่ากันเยอะ
อุดมการณ์มั่นคงจริง
โอ้ โอ้แอกอยู่นี่เอง
ช่วยไม่ทันนะช่วยไม่ทันว่ะตรงกลางอ่ะ
ไม่ได้ต้องวิ่ง speed
รับกูดาว
ไม่น่าตาย
กูลังไป
ไม่ตายไม่ตายมั้ง
นี่มึงมาหากูดิมึงวิ่งมาหา
ไม่
โอ้ไม่ตายครับคุณแม็ก
กูห่อศพทัน
ผมไม่ตายนะ
ห่อศพทันปะ
ตายไม่ตาย
เพราะว่าอติเขาอ่อนมากครับคุณแม็ก
ไม่ตายไม่ตาย
เตลเข้าดิ
อติเขานี่เหมือนไม่มีแรงนะ คุณแม็ก กำลังจะหมดแรงนะอติของเขานี่
โอ้ผมฟาร์มคลิปใหญ่คนเดียวนะคุณยุ
อติของเขากำลังหมดแรงนะคุณแม็กรู้ยัง
ยังฮะ
โอ้ตัวจริงไปนู่นแล้ว โอ้โห
กำลังไปนะกำลังไปเห็นปะเห็นปะ
อู้ข่าวออกกระตาฟ้ามาก็ชิ่งเลยนะคุณแม่
โอ้สบาย
แรงนะแบบว่าเปี้ยงเปี้ยงเลยนะเหมือนมูล แรงกว่ามูลอีก
เอาวอกลางก็มั้ง หรือเปล่า
ใครอะไรมาสอนกลางหน่อย
พวกวาร์ปไปอยู่นะแต่ไม่วาร์ปนะมันเก็บไปจังหวะสำคัญ
แล้วเฮ้ยเฮ้ยรอไปแล้ว
เฮ้ยข้างบนเหรออายุด้วยเหรอ
หลอดไปใช่ไหม โอ้โดนอันติ
วิ่งมาครับ
นี่นะสวนนะ
ของอะไร
ทำไมเขาต้องใส่อันติผมด้วยคุณแม็ก
เอาดิพี่
ข้องใจอะไรกับผมเนี่ย
อ้าวตามงานเลยครับอย่างนี้
ต้องสับใคร
เอ้าเขาไปฟาดอะไรครับฟาดคลิป
ฟาดคลิปฟาดคลิป
โอ้ เอาไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ อู้ไม่ทะลุป่าไม้มา
โอ้เขาฟาดคลิปนะเขาจะอันนี้คลิปนะคุณแม็ก
เพื่อเงิน
เขารัดคลิปก่อนกลับบ้านไงเอาไว้ซื้อตู้ซื้อบิ๊กไง
อ๋อเขาเข้าใจละ
ไม่ทันนะ
โอ้โหลาคลิปก่อนกลับบ้าน
อันติก็ หลอดก็อันติใส่แต่ผมนะคุณแม็ก <laughs> รู้ว่ามันไม่เข้านะ
รู้มันไม่เข้าอย่างเงี้ยอันติใช่ไหมครับ
ตอนใน5 บาท
อู้คุณแม็ก
โอ้
ตอนใน5 บาท
โอ้5 บาท
ต่อ5 บาท ตอนนี้5 บาท
5 บาทถึงได้กี่นาทีคุณแม็ก15 นาทีใช่ไหม
ของคนจริงอย่าว่ากูนะ
มีต่อ5 บาทด้วย
ได้15 นาทีนะผมอะ ผมจำได้นะ ผมเห็นเป็นลุงต่อ
โอ้ ต่อ5 บาท
แต่ ตอนนี้5 บาท
ตอนนี้5 บาท
ตอนนี้5 บาทไปแล้ว นี่เดินผ่านในโชว์ครับ
หวานพอยังเนี่ย
โอ้มาแล้วค่ะครับ รอเจ้าเก่า อันติไม่เข้า
เฮ้ยมาดิมาหวาน
มันคอนละ
เอาละกดเลย ด้านเรียบร้อยปึ้ง
อู้ผ่อน
โอ้คอนละ
พอละ
โอ้มันก็ง่ายๆนะ
ไม่น่าหรอก
ง่ายอย่างนี้นะตอนเช้านะ
โอ้ผมก็โหดเกินใช่ไหมคอนเลย
โอ้คุณแม็กโหดเกินนะรู้อย่าง
คุณแม่โหดนะผมว่าอู้อัพเวล